สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีช่วงเช้านะครับ มื้อนี้มาเลาะเบิ่งเห็ดครับ ตามบรรยากาศคือเก่าเหมือนเดิมนะครับ พ้อแล้วนะครับ หมู่แรก หมู่มาแล้วครับ นี่ครับ สามครับ ดอกสี่ครับ เห็ดนางแหล่นะครับ ห้าครับ หมู่นี้ห้าดอกครับ ไป เป็นต่อครับ พ้อแล้วครับพี่น้อง นี่หมู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นี่ครับ หก เจ็ด โอเคครับ หน่อยๆ นี่คือสิบ่เอาแล้วดอก เอานี่ ปลูกไว้ครับ ปลูกไว้ ไปครับ เก็บเห็ดครับ ไปครับ ไป ไปครับ ไป ไปต่อครับ วันนี้มาคนเดียวครับ ตากล้องบ่มานำครับ นี่ครับ อีกรอบนะครับ พอแล้วหมู่หนึ่งพี่น้อง เห็ดกอครับ นี่ หนึ่ง สองครับ สามครับ โอ้ย เอาได้บ่นี่ อายุ อายุมันเฒ่าให้ เดี๋ยวพี่น้องเด้อ เอารอก่อนครับ นี่ ไปต่อครับ ไปต่อครับ นี่ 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 ดอกนี้ โอ้ มันเหยียบเลยบ่นี่ เห็ดกอครับ กอแดงใหญ่ ไปครับ ไปนะครับ นี่ หนึ่งดอก สองดอกครับ นี่ครับ ไป ไปหากันต่อครับ ผลงานเช้านี้นะครับ พี่น้อง พ้อของดีแล้วครับ เห็ดปวกตาบยักษ์ ดอกใหญ่ครับ นี่เบิ่งมือผม นี่ อีกดอกหนึ่งครับ นี่ มาแล้วกันใกล้ๆ กันเลยครับ สั่นนิดนึงนะครับ วันนี้มาคนเดียวนะครับ เฮ้ย อีกแล้วครับผม เห็ดกอครับ แบบนี้กำลังแกงแซ่บครับ อย่าว่ากันเด้อครับ เฮาบ่เอาผู้อื่นก็เอาครับ บ่หน่อยได้อล่ะ ซ้ำพอแกงแซ่บ นี่ครับ นี่มาดูผลงานนะครับ เบิ่งในกระตาครับ ลืมอัดคลิปให้พี่น้องเบิ่ง นี่ พี่น้อง พ้อคนขี้
อย่ามาได้ ขี้อยู่ ขี้อยู่
เบิ่งกัน โอ้ย มื้อแลงจะมาเอาได้บ่นี่
มื้อแลงมาเอา เขาก็เอาก่อนแล้วนี่
เอาเก็บเก็บ
เออ เขาเอาบ่เอา เขาบ่เอา ผู้อื่นก็เอา คือจังว่า
อู้ มื้อแลงจะมาเอาตัวเว้ย แม่นบ่นี่ แม่นบ่ แม่นพี่น้อง แม่น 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 อู้ อู้ แม่น แม่น แม่นพี่น้อง
คนหาเห็ดหาอะไร
หาแต่ในป่า เฮาหาอยู่ริมทางครับนี่ <laughs> นี่รถ อู้ ว้าว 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 นี่ โอ้ มาอย่างเห็ดเจ้าลำธีรพล
เอ้ย บ่ได้ว่าแย่งเด้อครับ เพราะว่าอาศัยหมู่คือกัน
อสม
เออ เพราะว่าให้หมู่แกงให้กินคือเก่ากินกันคือเก่า
บ่ มัน เห็ดถ่าน เห็ดถ่านหรือเห็ดอีหยังเคย มันคือขายาวเถอะ เห็ดถ่านหรือเห็ดหยังเคย มันคือขายาวแท้
หอมเขียดไข่ตัวนี้
จาก
มันหอมเขียดไข่แห้งเดี๋ยวนี้
โอ้นี่พี่น้องนี่ฮะ
อย่าปากอย่าปาก ชี้ยุชี้ยุ
นี่หมูนี่ครับ พี่น้องคนดำก็กินแต่ของดำ
คือว่าจะสั่นครับ ไข่ขาวอยู่เด้อ
โอ้ยเห็ดถ่าน น้องข้าวกำ
มาเบิ่งครับพี่น้องพุ่นอู้
เก็บ
บ่เก็บบ่ได้ดอกเพราะว่าคันมายามเราบรรลุแล้วสิบ่อยู่
แต่ว่าดอกหน่อยมันก็บ่ลำเด้ เข้าไปทำไมในป่า นี่หนทาง
หากินไก่เนาะ
โอ้ย
สวัสดีคุณเห็ด
เปิดคือเบิ่งนี่มึงนี่
จะเอ๋ปะ ถ้าต้องคอยเคลียร์เพราะ
นี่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 พี่น้องโอ้ นี่นี่นี่
จะกลับมา พี่น้อง
สี่จุ่มสี่จุ่ม เก็บเก็บเก็บ เดี๋ยวให้จิรพลเก็บนะครับ เฮ็ดถ่านเนี่ยสิไปแกงใส่หมูได้บ่
เอามันสิเป็นหยัง
มันสีดำ
อุ้ยเบิ่นเจ้าเหยียบเหยียบ
อย่าเพิ่งขอเห็นดอกนะขอละเหยียบดอกนี่
โอ้ยมุนแล้วเนาะ
เอาบ่นี่นี่นี่ขอเห็นแล้ว
ปันนาบ่ถือบ่ทอกแล้วเนาะ อุ้ย
โอ้ยเอาอยู่สมองสิ
บ่
อย่าเอาเราเถอะ
ปล่อยเราไปปล่อยให้เราเป็นเสื้อไป
นี่ครับ
เพราะว่าอยู่นี่ก็มีนั่นนั่น
อู้นี่นี่อู้เพียง เฮ็ดทานเฮ็ดทาน
ที่ก็
นั่นล่ะ
ยังบ่หาได้นั่น
เฮ็ดก่อ นั่นแหละนั่นแหละแล้วงามแฮง
ไอ้หาเบิ่งข้างหลังนั่นยังบ่หาได้นั่น
ข้างหลังคือแต่ห้องหลัง
ของดำของดีมองกันคอยว่ามันมี
เปิดเบิ่งนี่
หนึ่งสอง
แม่นบ่ล่ะเฮ้ย มีเนี่ย
โอ้ยใบไม้มันเพิ่งปะเนี่ย
เปิดขึ้นนี่เบิ่งน่ะมันเป็นเสืออยู่เลย
เสือโอ้อันนี้ก็สิปล่อยแล้วบ่ได้หรอกนี่
เก็บไว้ตัวสิออก
เสียงคือบาสัน ทานัง
อันยื้อ